ดีครับ อี วี House ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาพูดเปรียบเทียบอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับ เอ่อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Lion ev นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เรียกว่า รุ่นยอดนิยมกันเลย แต่คราวนี้เวลาลูกค้าจะเลือกเนี่ยให้รถให้เหมาะเหมาะเหมาะสมกับ character ที่ตัวเองอยากจะขับเนี่ยจะเลือกยังไงดีนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าออกจากโรงงานไม่มีการปรับแต่งใด ๆนะครับเรื่องการปรับแต่งเนี่ยไอ้นี่ต้องแล้วแต่ทางลูกค้าอยากจะไป up อะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับอ่ะโอเค เราจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนเลยนะครับ Lion คิว วัน ครับ ตัวนี้เป็น Lion คิว วัน รุ่น Smart เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเอ่อต้องบอกว่าผมจะบอกเลยเลยว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ากำลังมอเตอร์ สองพัน วัตต์เท่ากันนะครับ และมีแบตเตอรี่เนี่ยที่อยู่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวเท่ากันนะครับทำให้ แต่ feel การขับจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็สไตล์ของรถก็จะแตกต่างกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ Lion คิว วัน Lion คิว วัน เนี่ย เรียกว่าทรงของตัวรถน้ำหนักของตัวรถเนี่ยเขาจะไม่สูงเป็นลักษณะการขับที่ปราดเปรียวคล่องตัวนะครับ เหมาะกับการที่เรียกว่าใช้ในชีวิตประจำวันความเร็วปลายที่เขาสามารถวิ่งได้เนี่ยเอ่อเรียกว่าบิดเรียกคันเร่งเปิดคันเร่งมาปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นได้ หกสิบ ตีนต้นเขาเนี่ยเปิดปุ๊บอัตราเร่งดีนะครับ แต่ว่าความเร็วที่จะค่อยมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากเปิดคันเร่งแล้วนะครับ เรียกว่าอัตราเร่งไม่กระโชกมากไม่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 แบบรู้สึกกระชากมากนะครับอ่าโอเค ตัวเนี้ย Lion คิว วัน ผมคิดว่าเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันแบบสไตล์ที่เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบต้องซิ่งอะไรมากนะครับอ่ะ ต่อมาก็คือตัว เอส เค เอส แซด ทู นะครับ เอส เค เอส แซด ทู เนี่ยมีความต่างยังไงกับ Lion คิว วัน อ่ะโอเค มอเตอร์ สองพัน วัตต์นะครับ เหมือนกันก็จริง แต่เพียงแค่ว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยจะมีวงรอบ ที่ สิบสอง นิ้ว ส่วน Lion คิว วัน เขาจะมี วงรอบที่ สิบ นิ้ว สิบสอง กับ สิบ เนี่ย วัตต์เท่ากัน แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันคือแรง torque ก็คือแรงบิด เพราะว่าวงรอบที่กว้างกว่า มันก็จะสามารถส่งกำลังแรงบิดได้มากกว่านะครับอ่ะแล้วก็ชุดกล่องไฟอ่ะที่มีการปรับแต่งมาเพื่อให้ขับขี่สนุก อัตราเร่งรอบความเร็วที่เขาได้เนี่ยความเร็วปลายเนี่ยถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วอัตราเร่งเนี่ยเรียกว่าขึ้น ทุกจังหวะเลยขนาดตีนต้นตีนกลางตีนปลายเนี่ยขึ้นหมดนะครับ การขับขี่ก็จะสนุกกว่า เรื่องของตัวถังก็จะใหญ่กว่านะครับอ่ะเรื่องของตัวถังใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เรื่องของชุดแต่งที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีมากกว่าตัว Lion คิว วัน อย่างเช่นจานเบรกที่เพิ่มขนาดให้มาเลยโช้คสไตล์ที่แบบเป็นเหมือนโช้คแต่งเลยนะครับไอตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษของ Lion เอส เค เอส แซด ทู นะครับอ่ะต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ Lion Mercury นะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะครับ พอเห็นรถปุ๊บเนี่ย เรารู้เลยว่าตัวเนี้ยใครถูกชะตานะครับ เรียกว่ามาในทรงเขาเรียกว่า คลาสสิกเวสป้านะครับ ด้วยวัสดุที่จะดูแบบแนวพรีเมียมแนวแนวดูคลาสสิก ทั้งประกับเบรกนะครับ ทั้งทั้งตัวถังอ่ะทั้งไฟรอบคันนะครับ เรียกว่าดูคลาสสิกทั้งคันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เรื่องของมอเตอร์เนี่ยต้องบอกว่า Q คิว วัน กับ ตัว Lion Mercury เนี่ยมอเตอร์เหมือนกันเลยนะครับ เรียกว่าตัวเดียวกันเลย ชุดกล่องไฟชุดเดียวกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ Lion Mercury จะด้อยกว่าคือ หนึ่ง ความเร็วนะครับ ความเร็วปลายที่จะทำได้ก็คือว่า Lion Mercury เนี่ยเขาจะมีตัวถังที่ใหญ่กว่าหนักกว่า Lion คิว วัน นะครับ แล้วก็เรื่องของการลู่ลมเนี่ย ด้วยการเรียกว่า Aerodynamic แรงต้านลมเนี่ยเขาจะมีมากกว่า Lion คิว วัน มันจะทำให้ความเร็วปลายเขาจะได้น้อยกว่า แต่แลกมากับทรงคลาสสิกที่แม่ดูแล้วสะดุดตาเหลือเกิน ตัวเนี่ยถ้าโดนใจไม่ต้องตัดสินใจทั้งสองตัว เพราะว่ามันคือไลฟ์สไตล์นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อี วี House เราด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ